สวัสดีค่ะ อ้อมเป็นอีกคนนะคะที่ได้จูนจิตนะคะ ในคอร์สจูนจิตจักรวาลนะคะ ของครูหยก ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณครูหยกมากๆเลยในวันนั้นนะคะ ที่ครูหยกจูนจิตให้ แล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะ ที่ตัดสินใจนะคะ ที่เข้าไปในคอร์สจูนจิตในวันนั้นนะคะ เดิมทีก็ตัวเองอะค่ะ ก็เป็นคนที่มีปัญหาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างในชีวิตอยู่แล้ว แต่หนักสุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการเงิน คือมันมีปัญหาที่มันซ้ำๆซากๆมากๆเลยค่ะ บางครั้งมันเหมือนมันจะแก้ไขได้นะ มันดีขึ้นมาแล้ว แล้วพอสุดท้ายอะค่ะ มันก็ต้องกลับไปที่เดิมอีก แล้วมันก็วนลูปอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมันจะผ่านไปได้ แล้วมันก็กลับไปที่เดิม เหมือนมันทำให้เราอะค่ะ แค่ผ่านปัญหานั้นน่ะไปได้แบบชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้น แต่มันผ่านไม่ได้ตลอด จนได้มาจูนจิตกับครูอะค่ะ เลยได้รู้ว่าลึกๆในใจของเราอะค่ะ เรามีปัญหาเกี่ยวกับเงินนะคะ เรามีทัศนคติที่ไม่โอเคกับเงิน เพราะตอนเด็กๆอะค่ะ ที่บ้านนะคะ ก็คือญาติพี่น้องต่างๆอะค่ะ เขาอะจะทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับเงิน เรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ตัวเองอะค่ะ ฝัง ฝังความรู้สึกนั้นเข้ามาด้วยว่าเนี่ยเพราะเงินที่ทำให้ญาติพี่น้องอะค่ะ ต้องแตกคอกัน ญาติพี่น้องอะค่ะ ต้องตัดขาดกัน เลยทำให้ตัวเองอะค่ะ มีปัญหากับเรื่องของการเงินมาตลอด พอเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา ก็มักจะคิดอยู่ตลอดว่าเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องมีเรื่องราวอะไรเข้ามาอีกแน่เลย แล้วมันก็มีจริงๆ มีเงินทุกที มีเรื่องทุกที มีเงินทุกที มีปัญหาทุกที แล้วสุดท้ายเงินที่เข้ามาค่ะ มันก็จะอยู่กับอ้อมอะค่ะ ได้ไม่เคยนานเลย จนวันที่ได้มาเจอกับครูนะคะ แล้วก็ได้มาจูนจิต มันเลยทำให้อ้อมอะค่ะ เข้าใจถึงความรู้สึกลึกๆของตัวเอง พอวันที่เราเข้าใจความรู้สึก เรายอมรับมัน แล้วมันก็เกิดการแก้ไขมัน เพราะว่าไม่ต้องการให้มันนะคะ กลับไปเป็นแบบเดิมอีก ไม่ต้องการให้ชีวิตในอนาคตนะคะ เป็นเหมือนปัจจุบันนี้นะคะ พอเรายอมรับมันก็เลยเกิดการแก้ไข แล้วในทุกๆวันนี้ค่ะ ชีวิตอ้อมดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก อ้อมมีความสุขขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เพราะมีความสุขขึ้นนะคะ แน่นอนเลยสุขภาพอ้อมก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ต้องขอบคุณขอบคุณครูจริงๆนะคะ สำหรับใครนะที่กำลังที่จะตัดสินใจนะคะ ที่เข้าเรียนคอร์สนี้อยู่ ตัดสินใจเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ